สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ เอาตอนนี้ก็คือ กำลังสิเลี้ยวเข้าไปใน โอ้ยสิได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย มันคือแคบมันคือคับพี่น้องบัดนี้ ตอนมามันโอเคอยู่แล้วเนี่ยๆถอยละถอยละอย่าฟ้าวพ่อใหญ่ บ่วิด เฮาน่าสิวิดอยู่มั้งพ่อใหญ่
บ่ฮู้แล้ว ลองเบิ่งแล้ว ไม่ลองก็ไม่รู้
วิดอยู่เหรอ อย่าตีโค้งไปหลายติล่ะ พ่อใหญ่อย่าตีโค้ง
บ่ตีมันก็บ่วิดแล้วโอ้ขี้ตมเลยไว้ตัวนั้น เข้าที่ไหนวะครับเจ้า
เอาพี่น้อง
โอ้เบื่ออย่างหลายเลยก็ยัง ยาเจือขี้ตม
อ่ะ
เชื่อแล้วก็ยังขี้ตมขี้ตมคือเก่าห้อยเก่าหมอน ห้อยหมอน
เอา นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นบุกบนบากมาแล้วโอ้ยเสาไฟพ่อใหญ่
เอาทายคนนาทีแล้วไปจะทายอย่างคุณก็โบกมือให้
มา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 
เออนั่นนั่นก็โบกมือให้ไง
มานั่นโบกมือให้แล้วพี่น้อง FC มาแล้วอ่ะ
ไปทายทั้งฝ่าผมไหม เนี่ยมึงหน้ากล้องเจ้าของน้ำเจ้
จ้าจ้าจ้า โอ้ยจะเป็นเล่าคัก โอ้
ความยากความง่ายเบิ่งเอาพี่น้อง
คุณนะ
เออ
โอ้ยบัดนี้ เขาหู้นกกิ้วได้พี่น้องนี่
มากิ้วอยู่ไส
กิ้วแล้วนี่
มีคำว่ากิ้วดอกซ้ำ
โอ้นิดเดียวเด้อพ่อใหญ่เอ้ยระวังเด้อ เร่งดีๆเด้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพื่อโพด เอาใส่ห้างใส่ห้างพ่อใหญ่
ห่างเลยบ่
ห่างนิดเดียวเด้อห่างอย่าเบียดมาหลาย
เนี่ยห่างนิดเดียว
อย่าเบียดมาหลาย
ห่างนิดเดียว
ห่างนิดเดียวห่างนิดเดียวห่างนิดเดียว
เออทางนี้ก็นิดเดียวกันล่ะ
ไปไปไปตรงตรงตรงก่อน
สำคัญล่ะ
ตรงก่อน
เอาสิถอยหลังแป๊บนึงแล้ววะ
เออมือถอยหลัง มันบ่ได้เด้มันลงบ่ได้เด้พ่อใหญ่เฮาไปหาพ่อใหญ่ลาดพุ่น
เอาเขาก็สิถอยหลังเขาไปหาพญารัตน์นั่นล่ะ
โอ
เอาลง้ไป
อ่ะพี่น้อง <laughs> มือไม่หัดขับมา เอา ถอยหลังเข้าไปค่ะพี่น้อง ใส่ได้หลายบ่ โอ้ จางหลายยังวะ มาหอดหน้าหรอบ่เพิ่งมาหอด อ่ะ วันนี้ ตาพญาโก ตรงกันตรงกัน หักหัก หักมาเบิด ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมา มามา ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาอีกซ้ายมาอีก ซ้ายไปซ้ายไป ขึ้นล้อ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  ขึ้นล้อตรงไปเลยค่ะขึ้นล้อ ขวาไป ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อขึ้นล้อตรงไป ตรงไปตรงไปขึ้นล้อ อ่ะถอยไปละพี่น้องขั้นที่สาม ซ้าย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  ซ้ายซ้าย ซ้ายไปพ่อใหญ่ซ้ายเออขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อตรงตรงอย่าหักตรงไปตลอด ตรงไปซ้ายไปหน่อย ซ้ายอีกซ้ายอีกจ้าซ้ายอีกไปขึ้นล้อขึ้นล้อ ขึ้นล้อตรงเลยอย่าหักหน้าหักหลัง ตรง พอพอพอ เอาอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง พอพอ อีกนิดนึงอีกนิดนึง พอ อ้าวพอจอดถึงสามคันแล้วพี่น้อง น่าจะ เป็นที่จอดถาวรแล้วพี่น้องเลย พอสามคันแล้วพี่น้อง นู่นนักเรียนพากันมาเบิง นักเรียนพากันมันเบิงฉะนั้นนะ พี่น้อง ทั้งนักเรียนทั้งครูมาสิไปตายเรียนหนังสือเนาะบาดนี้ อ่ะ มาได้มาแสดงอยู่โรงเรียนนะพี่น้อง จอดถึงแล้ว มาถึงแล้วเรียบร้อย คุณครูกับพ่อคุณครูมาสัมผัสป๋ารัตน์พุ่นน่ะโอ้ยจะแม่นเราค่ะ โอ้ยพระเอกรัฐมาฮอดก้อนหมู่เลยป๋ารัตน์นี่ ป๋ารัตน์ป๋ารัตน์มาฮอดก้อนหมู่เลยเนาะป๋ารัตน์ คุณเด็กน้อยนักเรียนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มือยูทูบเบอร์ มาฮอดนานแล้วบ่ป๋ารัตน์
ก็สักพักแล้วแม่
สักพักแล้วเนาะโอเค มันแล่นบ่ได้ฝนตกเนาะ อ้าวมาฮอดจอดถึงบุญเด็กน้อยนักเรียนก็บ่เป็นตาเรียนหนังสือหนังหาแล้ว บ่เบิ่งรถหมอลำที่มันหลายคันเนาะลูกเนาะ สรุปแล้วเพิ่นให้เล่นสนามนี้เนาะตอนแรกเล่นวัดแม่นบ่
แม่นมันเป็นไฮ่นาหลังวัดอะ
บ่ไปเบิ่งแล้วแม่นบ่
ก็เขาลงในกลุ่มเนี่ยน้ำท่วมอยู่
โอ้ โอ้ โอ้
พญาการเราก็เลยมาเบิ่งโรงเรียน
แม่นอยู่เพิ่นมาเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนก็เลย อันนี้เดี๋ยวเบิ่งในกลุ่มอยู่ เขาก็ส่งพิกัดตัวนั้นละมาให้
เพิ่นวางแผนสองไว้แล้ววัดก็ได้
เออเพิ่นก็วางแผนแล้วล่ะเนาะ บ่ได้ อ่ะมาฮอดจอดถึงแล้วล่ะพี่น้อง3คันละพี่น้อง คลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ